ค่ะวันนี้มนก็จะพามาทำแกงฟักทองนะคะ มาดู วัตถุดิบของเรากันเลยนะคะ มีฟักทองนะคะ หมูและไก่ หอมกระเทียมใบมะกรูด มีพริกแกง แล้วก็มีใบโหระพา แล้วก็มีกะทิ เครื่องปรุงของเราก็มีผงปรุงรส ผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่กระเทียมและหอมลงไปนะคะ ตามด้วยหมูและไก่นะคะ เราก็คั่วหมูนะคะ และหลังจากนั้นก็จะใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็คั่วให้หมูสุกดีนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่กะทิลงไปแล้วมนก็จะรอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวมาคอยดูกันตอนที่น้ำเดือดเลยนะคะ เดือดแล้วมนก็จะนำฟักทองลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็รอให้เดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็รอให้ฟักทองสุกดีนะคะ เมื่อฟักทองของเราสุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะมนก็จะใส่ใบผักลงไปนะคะ แกงฟักทองของมนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ